พี่เดียวจะไม่หันหน้ามานะจะแบบหันหน้าออกอ่ะทำตู้ใส่เรา้มหลพี่เดียวเดียวจะหันหน้าไปดูตาพี่เดียวยิ้มด้วยดิสิเพราะพี่เดียวละทุกคนพี่เดียวยิ้มายิ้มได้พี่หมนก็ยิ้มตลอดเลยล่ะ่าเชพรุ่งนี้ต้องเข้าไปออยยา นี่นั่นล่ะมันเป็นตัวที่แบบปลาแม่ชอบแม่ปลาก็ชอบแต่มีลูกชอบปลาแต่ลูกก็เอาไปน,นั่นชิสชอบไหมครับแม่รู้ครับไม่ชี้ไอเจอาครับอึ่ม น่ารักจังเลยครับไม่ชอบไ่ปีแต่เรครับด,ดินก้นมวนอีกซัอครับ อ่านหนังสือสอบรด้ยังยังไม่อ่านสอบอีกสองวันก็หยุดปิดเทอมหนึ่งสัปดาห์ครับให้พี่เดียวติวให้ได้ไหมให้พี่เดียวติวให้ได้ไหมคะผมไว้ใจได้เหรอ <laughs>